สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจะทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะ ทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกท่านแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นนะคะ ทุกคนใจก็หาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ทุกคนเหมือนกับ เลขเด่นนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูนะคะ ทุกคนวันที่ 26 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 26 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 รอบเช้ามา 97515 นะคะ ทุกคนรอบเช้าหลุดนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะสำหรับฮั่งเส็งเนาะค่ะ รอบบ่ายใจให้1และ 1 และ 0 นะคะ ทุกคน 1 ของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้ามา 993 03 นะคะ ทุกคนเข้าคู่ตัวเด่นค่ะ ทุกคน 0330 เสียดาย 9339 เนาะพี่น้องคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบเช้ามาเข้ารอบบ่ายนะคะ ทุกคน ไปต่อนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เลขเด่นประจำวันมาไหม9มานะคะ ทุกคน4หลุดค่ะพี่น้องไปรุ่นต่อค่ะพี่น้องวันที่ 27 ก็ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ ถ้า FC ชอบก็ตามได้ไม่ชอบให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ 27 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นเนาะพี่น้อง 7 นะคะ 74 73 79 75 71 76 6 นะคะ พี่น้องใจขอโทษนะคะ ทุกคนใจลืมจับ 70 คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันอีกแล้วนะคะทุกคนแอดมินนะคะ ทุกคน 6 นะคะ ทุกท่าน 64 63 65 60 6 6นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง รอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่4และ3มาดูค่ะ7นะคะ4นะคะ4 7 4 6 4 0 4 5 4 9 4 3 3นะคะ3 7 3 6 3 0 3 5 3 9 3 1นะคะทุกท่าน นี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน7 6 4 3 7 4 7 3 7 6 6ค่ะ6 4 6 3 4กับ3รอบบ่ายนะคะ4 7 4 6 4 3 3ก็3 7 3 6นะคะทุกคน นี่ก็คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวรอบละ4คู่นะคะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะทุกท่านสำหรับ5กับ0นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ7กับ6รอบเช้าและเลขเด่นประจำวัน7 5กับ0เป็น7570ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน6ค่ะ6560 4กับ3รอบบ่ายและ5กับ0เด่นประจำวันเป็น4540 3ค่ะ3530เป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะ หุ้น ฮั่งเส็งวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า